สวัสดีครับ ย่างเสือนะครับเด้อพี่น้องย่างเสือ กับบ่าวแดงคือเก่า ย่างอยู่ในห้องครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในห้อง ว้าวดู อืม ใกล้เลย สวัสดีครับ มาพ่อกับบ่าวแดงคือเก่ามื้อนี้พาพี่มาน้องมากินย่างเสือครับผมพูดนะ ใส่กับปูปลาร้าตำหุ่งบ้านเฮาแหละว่าง่ายกับพี่น้องไง มาก็จะกินก็คือเก่าพี่น้องขอสัตว์น้ำเปล่าก่อนหน่อยจังหน่อยครับพอได้กินข้าวแซ่บ บ่ได้ติดนะครับเด้อแต่ว่ากินพอดีเป็นยาเนาะพอได้กินข้าวแซ่บน้ำเปล่าครับผม โอ้โห พรซัก คือเก่าครับผม โอ้ย พูดนะ แม่บีกับบ่าวแดงเฮ็ดเองใส่แจ่วครับแจ่วก็อยู่ไกลเลยนะครับพูดนะ อยู่ไกลแน่หน่อยพี่น้องเลย บีคม เฮ็ดเองครับพี่น้องคมคักที่อย่างนะครับ เฮ็ดบ่ยากเฮ็ดง่ายๆแจ่วบีนะครับ นี่คนพี่น้องเห็นโลด อยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ ย่างดอกว่าแต่มันแซ่บ ลึกรอด อยากให้พี่น้องเห็นนำเด้ มา ใส่วักนี้ก่อนโลกครับ เสือ เบิดส่วนนั้นครับ แซ่บเลย อืม เดี๋ยวพร้อมแล้ว อืม กินห้องคือเก่าครับพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะครับเนาะชีวิตโรงงานครับผม โอ้ยบ่าวแดงก็ยังไปกินตามทงไฮ่ทงนาอยู่ บ่มีครับ อันเรื่องเหือนี่ขอโทษขออภัยนำอีหลีนะครับบ่าวแดงเป็นคนเหือหลายอีหลี แซ่บเลยพี่น้อง บ่ได้ลอกเลียนไผก็กินอันนี้มาแต่ไหนแล้วแต่ไรแล้วครับผม มันสูงครับ บ่าวแดงตั้งสูง เลยบ่ค่อยถึงบัดเนี่ย แง่เหือพี่น้องเอ้ย เกิดมาจะเป็นอย่างยังวะพี่น้อง เหือหลายบ่คือหมู่คือฝูงเขา โอ้ เสือฮ้องไห้ เข้าท่าแล้วครับ คุณนะ กินแล้วต้องซีดพร้อมพี่น้องต้องซีดพร้อมค่อยแซ่บ อันนี้ ผักบุ้งครับ บ่อยู่พี่น้อง เบิ่งเสือกับตำบักหุ่งหรือเปล่าเนี่ย มา ผักคะดิบนี่มันบ่ขมนะครับนะผมบอกเลย บ่ขมครับ จะกินมันสิแห้งเลยนะสำหรับคนบ่มัก ซื้อเพิ่นมาครับ ไอ้ตำมะฮุ่งนี่ อันนี้บ่าวแดงย่างเองแต่ว่า ซื้อมาจากตลาดนี่ครับ มาตรฐานพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับเพื่ออยู่ไสมีครับบ่มีเด้อพี่น้องมี <laughs> มี มีบ่าวแดงผู้เดียวนี่แหละกินข้าวกับเพื่อ เอ้ยเบิดประเทศนี่ กินพร้อมเพื่อแตกพร้อมโอ้ยบ่มีผู้ใดดอกผมก็ยังบ่เคยเห็นอยู่คลิปไผ มีคลิปบ่าวแดงเลยนะ <laughs> คนเหือครับ ยอมเลยผม ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจคือว่าแล้ว เหือออกมันก็ บ่ได้ตกลงนี่หรอกครับมันก็ อยู่ข้างนอก อันนี้นัวกว่าครับ บ่าวแดงแซ่บ เบิ่งเม็ดกระถิน พี่น้อง เม็ดกระถิน กระปู อืม อันนี้สิเบิดพี่น้อง ตำบักหุ่ง เนื้อบ่เบิด เพราะว่าแดงก็กินข้าวหลายคือกัน อิ่มข้าวกับพอแห้งครับ <laughs> เนื้อสิเน้นแต่มันมันแหละบ่าวแดง อ่ะ ถือว่าสมบูรณ์พี่น้องมานี่ พาพี่พา พาพี่พาน้องไปกินข้าวแลงครับ บรรยากาศอาจจะบ่ดี บ่าวแดงบอกว่าแต่ว่าเฮาเน้นการอยู่กันกินเนาะพี่น้องก็ ขอโทษขออภัยหลาย บ่าวแดงก็อย่าไปกินในบรรยากาศดีๆคือเพิ่นอยู่ ก็เฮ็ดอะไรเนาะชีวิตเราทำงานแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วสำหรับตัวผมก็ ก็ให้พี่ให้น้องมีความสุขกับผมมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแหละกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe บ่าวแดงแค่นั้นก็ อ่า เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับสำหรับบ่าวแดง ก็มีกำลังใจแล้วในการเฮ็ดคลิป หลายๆคนก็บอกว่าสู้ๆเด้อ บ่าวแดงก็พยายามสู้ อ่าเพื่อพี่เพื่อน้องเนี่ย คนที่เพิ่นฮักก็มีเนาะก็คือว่าครับ บ่าวแดงก็สิพยายามพยายามเฮ็ดให้อยากให้กินหยังก็บอก ถ้าบ่าวแดงหาได้บ่าวแดงก็สิกินให้แต่ว่ามื้อนี้เห็นจิกจั่นแมงอีอยู่พี่น้อง ไปบ่ทันเพิ่นเพิ่นซื้อไปก่อนว่าสิตำจักจั่นแมงอีกินกับผักติ้วไว้เบิ่งอยู่แซ่บๆจักมื้อหนึ่ง เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอพี่ให้น้องสุขภาพแข็งแรงสุสุขูสุคน คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ดังปรารถนาทุกสิ่งอย่างเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็บ่าวแดงสิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่เนาะครับผมสวัสดีครับ